ก็ ตอนนี้นะคะเคยแก้มาแล้วแต่มีปัญหาก็คือปลายสั้นแล้วก็ทรงไม่ slope
จะมาทำจมูกแล้วก็มาแก้ปากนะคะ จะเป็นจมูกบี้นะคะ แล้วก็ตรงปากมันจะเป็นแผลเป็น เพราะเราหาคลินิกที่ทำเกี่ยวกับเคสของเราคือแทบจะไม่มีคือน้อยมาก ไม่มีใครรับเคสนี้
เออจมูกมีปัญหาค่ะอันเก่าเบี้ยว ถ่ายรูปหน้าตรงไม่ได้ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาแก้จมูกที่ Are Beaute Clinic นะคะ คืออยากให้ปลายจมูกยาวขึ้นกว่านี้ค่ะ
ไม่โด่งทำเหมือนไม่ได้ทำ <laughs> แล้วก็ปลายสั้น ก็อยากได้อันใหม่ที่มันสวยกว่า
จมูกมีปัญหาค่ะ ก็คือรูจมูกไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็มันไม่พุ่งอะค่ะ แก้ไขมาแล้วทำมา2รอบแล้วค่ะ
รู้สึกจมูกมันสั้นเกินนะคะ แล้วก็มันไม่โด่งตรงปลายเลยอยากได้แบบ slope ปลายพุ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกตนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเดือนกับอีก2อาทิตย์แล้วนะคะ โด่งกว่าตอนแรกเยอะเลย เพราะว่าตอนแรกพี่ไปทำมาแล้วก็แก้มาตั้งหลายรอบ ก็ยังไม่ดีขึ้น มาเจอคุณหมอเคเนี่ยแหละ แล้วก็ที่นี่ก็ดูแลดีค่ะ ถ้าใครสนใจมาแก้จมูกก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ
วันนี้มาอัปเดตจมูกนะคะ ของเราจะเป็นเคสจมูกบี้เนื่องจากปากแหว่ง แล้วก็ตรงปากก็จะเป็นแผลเป็น ที่ทำไปก็คือเสริมจมูก แล้วก็จะตกแต่งปากที่เป็นแผลเป็นนะคะ อันนี้มาอัปเดตก็คือ 15 วันนะคะ ก็อาจจะยังบวมอยู่นิดหน่อย แต่ว่าแผลก็ดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็ ถามว่าชอบไหมชอบมากเลยค่ะ คุณหมอเก่งมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นจมูกบี้อยู่ข้างหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ประทับใจคุณหมอมากเลยค่ะ
วันนี้มาอัปเดตการเสริมจมูกเป็นการแก้นะคะ โดยใช้เซิร์ฟเทคนิคยืดปลายค่ะ แล้วก็ประทับใจมาก เพิ่ง 3 อาทิตย์เองไม่บวมไม่อะไร ตัดไหมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคคือทำให้ปลายนะคะ ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็เข้ากับรูปหน้าคือตอนนี้คือชอบมากค่ะ มีความประทับใจมากเพราะว่าคุณหมอทำออกมาแล้วคือตรงที่สเปคที่ชอบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอนันต์นะคะ วันนี้มาอัปเดตจมูก 19 วัน ใช้เทคนิค การยืด ผนังจมูกนะคะ แล้วก็รองปลาย ก็โอเคค่ะ หน้าเปลี่ยนก็มีแต่คนทักว่า โอเคสวยขึ้น หน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ใช้วิธีการทำจมูกแบบ SIRS เทคนิคนะคะ ตอนนี้ก็ทำได้ 14 วันแล้ว คือโด่งพุ่งมากเลยค่ะ คือภูมิใจมาก ดีใจมากเลยตอนนี้ คือแบบเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ จากที่ที่อื่นทำไม่ได้นะคะ มาที่นี่คือแบบจบทีเดียวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ วันนี้มาตัดไหมค่ะ จมูกทำมา2อาทิตย์แล้วค่ะ ก็ความรู้สึกหลังทำคือชอบมากค่ะ เพราะว่าส่วนตัวทำแก้มา2ครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วก็พอใจมากค่ะ